สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะที่หุ้นนิเคอิวันที่ ห้า มีนา หกสี่ ค่ะ นิเคอิวันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ ห้า และ หก ค่ะ สองตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ ห้าศูนย์ ห้าสาม ค่ะ ห้าแปด หกหนึ่ง ค่ะ หกสี่ และ หกเก้า ค่ะ สามตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ เจ็ดสี่ห้า ค่ะ ศูนย์สามหก ค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งรูด สิบเก้า ประตูบนล่าง แต่หากใครนะคะที่ตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน